เก่ง
ใครอะ ใครอะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โบ้ยอยู่ข้างในอยู่เลย
ไหนไหน วันนี้ครับวันนี้ หลายๆคนอาจจะเห็นลูกพี่มะขวิดก็คือ มะ
มามา
เฟืองอันนี้โบโบ มาแล้ว โอ้โหโอ้โห นี่ลูกชายตัวน้อยๆลูกชายตัวเล็กนิดเดียวเอง
หยุดเห่าแล้ว
ไม่เอา
พี่ควิดเมียวพอแล้ว
ลงจากรถแล้วไม่ใช่อาณาเขตตัวเอง
โอ้ยโบ
จบการ
ไปไปไป
เป็นไงบ้างอาการ
หมอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
ค่ะ
จ้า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 
10 วันนัดมาฟังผลอีกทีหนึ่ง
นี่หนักกี่กิโลเนี่ย
48ช่างเมื่อกี้
48
48
48
โอ้โหลูก
ช่างเมื่อกี้
นี่มาหาปลาก่อนเร็ว
ไปหาป๋าไปเดี๋ยวเจ๊ถอยใส่รถก่อน
มานี่มานี่มา
โอ้ย48 โล
เพราะว่าให้กินนะเนี่ย
48 โล โอ้ยขอดูชัดทีเนี้ย ขอดูทีเนี้ยโอ้โห ไอ้พวกเลย อยู่เนี่ยอยู่บ้านห่าวเก่งมาออกข้างนอกบ้านค่อยเงียบไปนะ
ใช่
ล่าเริงได้ออกจากบ้าน
แต่ว่าเมื่อกี้อยู่บนรถเห่าแต่ว่าลงมาเนี่ยเริ่มเจียมตัวละไม่ใช่ที่ของตัวเอง
เริ่มเตรียมตัว จะขึ้นรถแล้ว
มานี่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 
จะขึ้นรถแล้ว
ไม่ใช่ที่ของตัวเอง
พี่ควิด พี่ควิดไม่ออกมาคุยกับลูกหน่อย มะขวิด มะขวิดเร็ว
ยันกลับบ้านแล้ว
เร็ว พี่ควิด เฮ้ย อะไรอ่ะ ออกมาดิ มาควิดมาเร็วมาคุยกันก่อนเร็ว มาให้มาเจอมาเทียบกันเลยตัวตันๆหน่อยดิ
จำได้ไหมลูก จำได้ไหมลูกโอ้โห
เลิกลักเลิกลักเลิกลัก
โบอย่านะ
ระวังเมียวก่อน เป็นห่วงเมียว เดี๋ยวเมียวมันงับเฮ้ยแต่ไม่งับเว้ยเล่นเว้ย รู้จักกันเปล่า
เจอกันจำได้ไหมล่ะ
จำได้เปล่า เมียวไม่เห่าสิ อย่าเสียงดังคุยเล่นดีๆพี่ควิด เอารถมารถมารถมา
รถมาหลบรถก่อนลูก
หลบรถก่อน โอ้โห
ทำไมอ่ะเขินเหรอ
เขินเหรอ
อะ
เอ้ย
โบโบ เขินเหรอลูก นี่
นี่มารู้จักมาควิดมาควิดมาควิดมา
อยู่ฝั่งนี้
เล่นไม่เลิกเล่นไม่เลิก
ไม่เอาวันนี้แล้ว
เมียว
อะไรอะลูกฮะ อะไรอะลูกแทรกเลยเหรอลูกฮะ แทรกเลยเหรอ
ไม่ใช่ธรรมดาเขาเรียกขี้ฉาเยอะโอ้นั่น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  เรารู้จักกันเหรอเรารู้จักกันเหรอนั่นนั่นเขาห่วงของเขาเขาห่ว วงของเขา
เจ๊รู้แล้ว
เขาห่วงของเขา
มันห่วงจริงๆหมา
อย่า
ใช่ แน่แน่แน่
เมื่อกี้แวะเติมน้ำมันคนขับคนขายลอตเตอรี่จะเดินมายังไม่ทันถึงเลยอีนี่ชะโงกหน้าไปด่าเขา เห่าลั่นเลยคนขายลอตเตอรี่วิ่งหนีถ้าไม่ทัน
ยังไม่กลับ
นี่มาแบกมาแบก มาแบก ข้างประตูรอไว้ให้แล้ว หิวน้ำมันนั่นน่ะฟันน้ำลาย
น้ำลายไหลเก็บไม่อยู่วันนี้ยังดีไม่มีเลือด
โอ้ 48 โลมีเลือดอะไรอ่ะ
48 โล ช่วงอันเนี้ยไม่เห่ามา 2 อาทิตย์
เนื้อ เนื้อตรงข้าง
ไม่เห่ามา2 อาทิตย์ที่เนื้อมันโปนตรงเหงือกอ่ะ
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายหน้าหล่อมากเลยเนี่ยยังไม่มีเมีย คือ
ยังซิงอยู่
อยากหาตัวเมียที่แบบมาผสมให้แบบเป็นทายาทมะขวิดสักตัว
ยังซิงอยู่
ใครมีตัวเมียอยู่แถวๆบ้านแพ้ว
กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบนกระทุ่มแบนติดต่อมานะครับอยากผสมอะเดี๋ยวแนะนำให้เนี่ยหูหล่อมากเลยถุงเริ่มเลยเห็นไหม หนัก 48 โลอ่ะ
มันหันหน้าหนี มันหันหน้าหนี
เอ้ยหันหน้ามาโชว์ดิเราจะได้หาเมียให้
ทำไมล่ะ
ป๋าหาเมียให้
เอ้ย
ป๋าหาเมียให้ นี่หล่อแค่ไหนดูนี่ ตัวใหญ่มากครับหนัก48โล
เอายัง เอาอีกหรือเปล่า
สุดหล่อตัวใหญ่
เจ๊เก็บแล้วนะ เจ๊เก็บแล้วนะ กินอีกไหม อ๋อ เหยียบฝาลูก
น้ำเย็น
กินน้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำเย็น
กินไหม
อยู่บ้านนี่นอนทับ
เจ๊เก็บแล้วนะ
ใส่เอาน้ำใส่อ่างอะ
วันนี้ลูกชายมาหาถึงบ้านแต่คุณแม่มันไม่สนใจเลยคุณแม่มันอยู่ข้างใน
เอาตูดถังวางไว้ข้างบนอีนี่ก็เกี่ยวลงมา
เมียวเมียวนี่ นี่
ข้างนอกร้อนนะไม่สนใจ
ชอบเหมือนกันเลยช
ทำน้ำแข็ง
อบน้ำแข็ง
หนูไม่วิ่งข้างล่างหน่อยเลยลูก ฮะ
เจ๊เล่นกับหมอเหมียวแล้วนะ
โบโบ
หมอเหมียว
หนูไม่วิ่งข้างล่างหน่อยเหรอ
ลืมปิดหน้ารถให้
เอาไหม
หมอเหมียวหลบรถหน่อยลูก
ไม่ได้
ไม่เอา
ห่วง โบโบนั่งเดี๋ยวมันลงทางนี้แน่ หิวผ้าล่ะหิวผ้า
ฮะ อยู่ในเบาะเนาะ
อ่ะ
เอาทิชชู่เช็ดไปก่อน
เอาโว้ยมีที่ทัก ไปคุยได้แต่ห้ามโดนรถนะลูก เดี๋ยวรถเป็นรอย อ่ะนี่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 พริกเมียวพี่เมียวนี่
กินนมแล้ว
มีนมแล้ว
โอ้ยฉันหนู มะเหมี่ยวนั่งก่อน มะเหมี่ยวนั่งก่อน
เอาไม่เห่าสิลูกนั่งเดี๋ยวนั่งดีๆ
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งแล้วนั่งแล้ว
เรียบร้อยโอ้ยงับเลยนะ เอามาเย็นเหยียบลูก น่าจะตาเที่ยวให้ เอามะขวิดไปไหน
อันนั้นมะขวิดนั่นโบโบ้ลูกมะขวิดครับ ลูกชายครับลูกชายตัวเบิ่มเลยครับ ลงมาดูได้เลยนะครับ หนัก48โลเนี้ย นี่
ข้างบ้าน42เองบ้านทนายอ่ะ
ใช่ครับนี่48ลูกชายเขา
แล้วตัวมะขวิดแข็งแรงดีเปล่า
มะขวิดก็ยังแข็งแรงอยู่ในบ้านครับ
นี่จะไปเที่ยวไหน
นี่ขนาดหมาค่ะ
พามาหามะขวิด
อ๋อ อ๋อไปเลี้ยงอยู่บ้านเขา
ใช่ครับ
อยู่ถึงไหนอ่ะ
ลงมาโชว์ตัวไหมลูก
อยู่กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบนครับรถหลังมาครับ
โอเคโอเค
ไปอย่างวันนี้แล้ว
<laughs> บายบายแล้วเมียมาเมียเร็วหลบ
สวัสดีให้
โอ้มาทักทายหน่อย
โอ้ย
โอ้โห
เป็นมิตรกับทุกคน โจรเข้าบ้านก็ยินดีต้อนรับ
ใช่
ใช่ไหมใช่เปล่า
สวัสดีหรือยังอะ สวัสดีหรือยังอะไม่มีที่นั่ง
กำ ลังตื่นกำลังตื่น
ต้องลงมาข้างล่างได้ลงมาข้างล่างไหม ลงมา ลงมาลงมาดีๆลงมาดีๆลงมาดีๆเออ น่ะ หาป๋าหาป๋านั่งลงสวัสดีครับ
เจ๊ไม่เล่นเจ๊ไม่เล่นเจ๊ไม่เล่น
เชือกมาละอิ๋ว
นี่ไง หาปลา
นานๆจะเห็นเหมียวชวนเล่นนะอันนี้อันนี้
ไม่ขอขาไม่กลัว มานี่มานี่มานี่
นี่
มานี่มานี่
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงนั่งลง
เมียวไม่เกี่ยวเมียว
โอ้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 ไม่เอาไม่เอาลูก
แย่งกัน
อย่าแย่งกันลูก
โบโบนั่งลง
อ่ะอ่ะ
นั่งลงก่อนนะเนี่ย
หนี
กินเหรอทิ้ง
กินกิน
กิน
กินแต่หนีไปกินกลัวโดนแย่ง
แอบกิน
ไอ้หมาอ้วน แน่
จับเจ็บ
ขายที่
เจ็บปาก
ปาก
อ๋อ
น่าจะเจ็บเหงือก
โดนเจาะชิ้นเนื้อมาเมื่อกี้นี้
น่าเชื่อ โอ้
เอาไปทิ้งไปทิ้ง
ทิ้ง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 
เอา ไปทิ้ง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 ไปไหนแล้วเนี่ยลูก ขยะเมื่อกี้